นะครับพอหนุ่มนี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วนะก็อยู่คนเดียวนะครับแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ <laughs> ว่าอ่าอ่าอิ้วนะครับนะสาวดอยสตอรี่อะไรพวกนี้ก็เข้าไปดูนางด้วยนะครับน้องสงสารนางนางอยู่ป่าอยู่เขานะครับเออเป็นคนป่าคนดอยนะครับ สาวดอยจะไปสอยดาวเป็นเรื่องราวของความเป็นจริง สาวดอยเธอทิ้งทุกสิ่ง จริงไปหางานทำถึงที่ทิมนะครับลุงลุงหนูเพิ่งมากันลุงจะลงจะแล้วสายหยุดสิริธรรมนะครับนะโอ้ยนะครับเมื่อกี้หนูก็ดูอยู่ดีๆนะครับลุงมงคลนะครับผัวมาสะกิดสีข้างกันนะครับเนาะ นะครับหนูก็ไปทำธุระมาแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงสามสิบนาทีลุงมงคลลงซะแล้วนะครับนะ หนูก็หมั่นไส้มันนะมันมาสะกิดแต่ตอนที่ลุงมาดูลุงนี่แหละค่ะนะครับ <coughs> พระจรินไทยพูดดีนะครับมาจีบน้ำชานะครับมาดีพีทนะครับธีรยุทธ์แหนมแหนมนะครับนะ อ่าซุปเปอร์แอนไซพูดดินสาวดอยนะครับนะสนมอ้าวอ้าวอ้าวนะครับโอ้นะครับมีคนติดอยู่ต้นมะพร้าวสนมชาบูนะครับนะ โอ้ยนะใครไปขึ้นต้นมะพร้าวนั่นนะพี่มุดาไก่บ้านระวังเด้อนะครับนะอย่าไปนั่งใกล้ต้นมะพร้าวนะครับไอ้ชอบชอบเพลงมาแล้วนะครับนะสาวดอยนะครับสาวดอยจะไปสอยดาวนะครับ <coughs> นุ้ยปลายพญาดีจ้าลุงพลสวัสดีค่ะแค่แค่นะครับแอดมุดาสวัสดีค่ะนภากรเจสนะครับมีอีกไหมนะครับคืนนี้นะผมดอบอลนะครับนะ นะครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลจะขอลงไปก่อน นะครับอืมเดี๋ยวจะซื้อนะครับเอ่อเอ่อปลาร้าให้แม่บ้านแป๊บหนึ่งนะครับ เออ <laughs> นะแม่บ้านให้ไปซื้อปลาร้านะครับแล้วก็เอาพริกแห้ง วันนี้มีฝนตกนะครับ ตกโดยที่ว่ามีมีแสงแดดเต็มเลยนะครับมีแสงแดดเต็มแต่ฝนตกนะครับไม่ได้เก็บพริกโดนแม่บ้านด่าไปแล้ว นะครับลืมเก็บพริกแห้ง นะครับเอาพริกแห้งมาตากไว้นะครับเนาะ ไม่รู้นะครับว่าไม่รู้ว่าคืนนี้จะจะโดนด่าอีกไหมนะครับ แต่ที่แน่ๆนะเดี๋ยวเย็นนี้โดนด่าไปแล้วนะครับเออนะครับไม่ได้เก็บพริกแห้งตากแล้วพอมันแห้งแล้วไม่เก็บนะครับคอยนั่งที่ยอดมะพร้าวนะครับพี่มูดาอ้าวพี่มูดาขึ้นอยู่บนยอดมะพร้าวแล้วนะครับ พี่มูดาบอกว่าเดี๋ยวคอยละลูดลงมาเองนะครับนะนะครับเวลาค่อยเครียดเครียดเมื่อไหร่นะครับค่อยจะมาลูดต้นมะพร้าวบ้านลุงมงคลนี่แหละนะครับนะว่า อีนะครับเห็นรถสตอรี่รูดบ่อยๆค่อยก็รูดบ้างนะครับ อืมอ่านะครับเพิ่งมานะทันไหมนี่สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับอังสนามนัตติพารมนะครับนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนในการดูโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในช่องหลายๆด้านนะครับ และแม้แต่นะครับแม้กระทั่ง สั่งชามาดี้พีทนะครับศูนย์ หก สาม สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับโทรไปหาพี่รัชนีได้นะครับสามกล่อง หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าใครมีน้อยนะครับมีเบี้ยน้อยหอยน้อยหนึ่งกล่องก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่งถึงที่เก็บเงินปลายทางนะครับเนาะสองกล่องเจ็ดร้อยสี่สิบบาทของแถมไม่ต้องถามนะครับไปลุ้นเอาในกล่องที่เขาจะให้มานะครับนะของแถมไม่ต้องถามว่าแถมอะไรนะครับนะไปลุ้นเอาในกล่องเลยนะครับว่าอ่าแบบนี้เขาแถมแบบนี้โทรได้นะครับศูนย์ หก สาม สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับบอกว่าช่องลุงมงคลสั่งมาซื้อค่ะ <laughs> นะครับว่าอ่าอ่านะครับ โอ้ลุงหนูติดด่านอีกสิบห้านาทีค่ะนะครับคุณนรัญญานะครับไม่ทันแล้วนะครับนะเอาเอานะเรารู้อีกนะครับว่า รถสตอรี่นะครับนะเออนะครับสามสองสามนะครับเอ่อศูนย์ หก สาม สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับของแถมมีลุ้นด้วยนะครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะครับต้องลุ้นนะครับนะเพราะว่าถ้าไปบอกของแถมแล้วก็ไม่รู้อะไรมันไม่แน่นะครับเพราะมันเปลี่ยนไม่แน่นะครับบางทีบางคนอาจจะได้สร้อยนะครับนะแต่ที่แน่ๆไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับเป็นแหวนเป็นอะไรนะครับเขาอาจจะแถมแหวนก็ได้ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้อาจจะเป็นสร้อยเป็นอะไรนะครับนะเออเนี่ยนะครับใครจะไปรู้เราเปิดกล่องแล้วปุ๊บเจอสร้อยนะครับนะครับแต่ที่แน่ๆมันดีกว่าของอีดากดำอยู่แล้วนะครับของอีดากดำหนึ่งนะ ทั้งลอกทั้งเขียวทั้งดำนะครับนะรถสตอรี่สนใจสั่งเออผลิตภัณฑ์ได้นะครับลุงลุกมาอีกไหมมาครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับนะเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ